ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการใส่เทคในโปรแกรม Premiere Pro cc 2022 กันนะครับว่ามันจะมีวิธีการใส่ยังไงแล้วมันจะมีวิธีการตกแต่งเทคหรือว่าตัวหนังสือของเราเนี่ยให้มันสวยงามยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป ครับเบื้องต้นนะฮะให้เพื่อนๆเข้ามาที่โปรแกรม Premiere Pro ในเครื่องของพี่เพื่อนๆก่อนนะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเครื่องมือนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีคำว่า ตัว T อยู่ในแถบเครื่องมือให้นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่อยู่ตรงนี้เหมือนผมนะครับแล้วแต่นะครับว่าบางคนอาจจะอยู่ซ้ายบ้างบนบ้าง ล่างบ้างอะไรบ้างแล้วแต่นะครับว่าเราจะจัดไว้อยู่ส่วนไหนนะครับคลิปที่ผมสอนจัดหน้าตาเครื่องมือหรือว่าหน้าตาโปรแกรมการใช้งาน Premiere Pro CC เนี่ยผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถหยิบจับเครื่องมืออะไรมาใช้ในการตัดต่อวิดีโอเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะเบื้องต้นนะครับให้เพื่อนๆมากดตรง text ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับไม่ต้องคำนึงถึงอะไรมากนะครับมากด ตรง ในช่องของมอนิเตอร์ตรงนี้เลยนะครับคลิกไปเลยนี่เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นตัวหนังสือให้เราเลยสมมุติว่าผม พิมพ์ชื่อของผมแล้วกันนะครับแล้วก็ จากนั้นนะครับผม enter ลงมาด้านล่างนะครับ ตำแหน่ง ครู โอเคนะครับตอนนี้เราพิมพ์ชื่อของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาถ้าผมมา ใช้เครื่องมือเทคเนี่ยมาคลิกตรงนี้นะครับมันจะปรากฏ เจ้าตัว layer ขึ้นให้เราอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้เลย เห็นไหมครับตรงนี้ฮะ นี่ นะครับ ถ้าตอนนี้เราใส่เทคไปเรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าเราจะเปลี่ยนสีเทคจะทำตัวหนาตัวบางเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับให้เพื่อนๆนะครับคลุมดำเจ้าตัวหนังสือของเราตรงนี้ก่อนนะครับแล้วให้เพื่อนๆมาตรงนี้ครับ Effect Control ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ ปกติด้านจอด้านข้างนะมันจะเป็นหน้าจอ Preview นะครับเพื่อนๆแล้วก็เจ้าตัว Effect Control ในเวลาเราคลิกแต่ว่าเราต้องมาคลิกเจ้าตัวสีชมพูตรงนี้ก่อนนะครับมันถึงจะคลิกขึ้นให้นี่ฮะ ถ้าเพื่อนๆมากดตรงที่ Effect Control เสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นค่าอะไรมาต่างๆให้เราเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ก่อนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับนี่ฮะ Text ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น รูปลูกศรเนี่ยให้เพื่อนๆคลิกออกมาเลยนะครับนี่มันจะมีคำว่า text แล้วตามด้วยชื่อดูง่ายๆเลยนะครับมาคลิกตรง Effect Control แล้วมาดูตรงที่ text แล้วมันจะมี ตัวหนังสือที่เราพิมพ์ขึ้นให้ครับสั้นๆเนาะ ช่องนี้ครับช่อง Source Text เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะใช้ฟอนต์อะไรนะครับที่ในเครื่องของเพื่อนๆมีนะครับย้ำนะครับว่าต้องในเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยต้องลงฟอนต์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ลงฟอนต์แล้วก็มาหาฟอนต์แล้วก็มันไม่มีเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ฟอนต์ TS สารบัญ PSK นี่เห็นไหมครับว่าตอนนี้ฟอนต์เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ดูช่องตรงนี้นะครับอันนี้มันจะเป็นตัวหนา ตัวบางตัวเอียง นะครับแล้วแต่เลยนะครับว่าเพื่อนๆชอบตัวแบบไหนนะครับอย่างผมเอาตัวหนานิดนึงจะได้เห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ช่องนี้ นะฮะช่องนี้ช่องร้อยนี่ครับมันจะเป็นขนาดนะครับขนาดของฟอนต์เห็นครับ ขนาดใหญ่ขนาดเล็ก แบบนี้นะครับเนาะแต่ว่าปกติแล้วนะครับถ้าเป็นชื่อเนี่ยผมก็จะเอาใหญ่นิดนึงสัก ประมาณนี้นะครับสัก120แล้วกันครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้เราเอาเล็กนิดนึงนะครับไม่จำเป็นมากๆก็สัก90ก็ได้ครับนี่มันจะได้ลดหลั่น90ใหญ่ไปครับเอาสัก80ก็พอละนี่เห็นไหมครับ สัก80ก็พอละครับแล้วก็ด้านล่างเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตรงนี้ ชิดซ้ายตรงกลางชิดขวาเหมือนกับ Word อะครับง่ายใครที่เคยใช้ Photoshop มาครับใช้ได้เหมือนกันเลยเนาะชิดซ้ายชิดขวาชิดหลังตรงกลางนะครับแล้วก็เนี่ยชิดบนชิดล่าง ตรงกลาง เหมือนกันเลยนะฮะ เนาะอันนี้ก็จะเป็นระยะห่าง ช่องตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับระยะห่างของฟอนต์ นะครับ เหมือนกับPhotoshop หรือว่า Word ยังไงอย่างนั้นเลยครับเพื่อนๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวหนาตัวเอียง นะครับลองกดดูนะครับใช้ตามใจชอบเลยนะครับเนาะนี่ก็ขีดเส้นใต้นะครับอันนี้ก็ พิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับตัว เหมือนเลขยกกำลังครับเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้ นะครับเนาะอันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะครับพอที่เราใช้บ่อยๆนะครับเนาะตรงนี้ผมจะไม่อธิบายมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะงงกัน นะแล้วก็ด้านล่างอ่ะมาดูสี ภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านไม่ออกไม่รู้อะไรครับเนี่ยให้เพื่อนๆมาดูตรงที่ fill เนี่ยครับ อ่านว่า fill หรือเปล่า FILL อ่านผิดอ่านถูกไม่ต้องไปสนใจนะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนสีนะครับก็ให้เพื่อนๆมา แต่ว่าเพื่อนๆต้องคลุมดำก่อนนะครับอย่างผมจะคลุมดำก่อนเนาะแล้วก็มากดตรงช่องแรกอันนี้จะเป็นสีข้อความนะครับเวลาเราเปลี่ยนเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันก็จะเปลี่ยนไปตาม สีที่เราเลือกเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่เลย สมมติเอาสีขาวแล้วกันชอบสีขาวเอาสีเหลืองสีเหลืองอ่ะ สีเหลืองนะครับเนาะ ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวชื่อสีขาว สามารถเอาแตกต่างก็ได้นะครับ สมมุติว่าด้านบนเพื่อนๆจะเอาสีเหลืองเพื่อนก็คลุมแล้วก็ไปเลือกสี สมมุติว่าด้านล่างก็คลุมแล้วก็ไปเลือกสีนะครับ สามารถเลือกให้มันแตกต่างกันได้นะครับ แล้วก็ช่องต่อไปนะครับ stroke ตรงนี้จะเป็นขอบนะครับ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่นะครับ ขอบก็นะฮะเวลาเราเลือกถ้าสมมติว่าผมจะเอาขอบดำเนาะผมก็มาเลื่อนตรงนี้ครับ เพิ่มค่ามันเข้าไปครับว่าเราจะเอาขอบเท่าไหร่เนาะอันนี้ต้องคุมดำก่อนนะครับ เนี่ย อ๋อถ้าด้านบน ก็ต้องคุมดำด้วยนะครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะใช้ขอบมันนะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปเลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับที่เพื่อนๆจะใช้แล้วกันนะครับเนาะเนี่ย stroke นี่คือขอบของตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น background นะครับเนาะอันนี้สังเกตไหมครับว่าเวลาผมกดเข้าไปป๊บพื้นหลังของผมมันก็จะเป็นสีเทาๆนะครับ ปกติแล้วผมก็จะใช้สีเทาเลยละครับเนี่ยเห็นไหมครับ ช่องแรกนี่คือความเข้มนะครับ ว่าเราจะเอาความเข้มสักเท่าไหร่ปกติผมก็จะใช้สักประมาณ 75เนี่ยครับแล้วก็ ไอช่องต่อไปมันจะเป็นขนาดของขอบนะครับเนี่ยครับเวลาผมขยับเนี่ยขอบมันก็จะใหญ่จะเล็กไม่ใช่ขอบไอ้ background มันก็จะใหญ่จะเล็กตามที่ผมขยับเจ้าตัวเลขตัวนี้นะเนี่ย ก็ขยับให้มันพอเต็มชื่อของเรานะครับ ถ้าใครจะใส่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่จะเป็นความมนของขอบนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะใช้ชอบขอบเหลี่ยมเนี่ย ถ้าขอบเหลี่ยมก็เป็นศูนย์นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะชอบขอบมนมากมนน้อยนี่ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ เพื่อนๆเนาะ อ่ะอันนี้ทำให้ดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็น shadow นะครับ shadow นี่ shadow กับ stroke ไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวผมติ๊ก stroke ออกละ shadow เดี๋ยวผมให้ดูนี่เห็นไหมครับ ว่าเวลาเรากด เห็นไหมครับ มันไม่ค่อยชัดเนาะ เนี่ย shadow เวลาเราติ๊กปุ๊บนี่พื้นปกติแล้วผมจะใช้อยู่ที่องศามันครับ ผมจะใช้อยู่ที่100ความเข้มนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่100เลยนะครับ แล้วก็องศาเนี่ยปกติผมจะใช้อยู่ที่125องศา นะครับ แล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่า นี่ เห็นเงา ในช่อง preview ไหมครับเพื่อนๆเงามันก็จะขยับออกมาตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความหนาความเข้มของเงานะครับ อันนี้ก็จะเป็นความฟุ้งนะครับ นี่ก็ปรับให้มันเหมาะสมนะครับเพื่อนๆ ปกติแล้วนะฮะผมก็จะใช้อยู่ที่7นะครับ ความฟุ้งผมก็จะใช้อยู่ประมาณสัก5ก็พอนะครับ ปกติแล้ว ถ้าผมใส่ ขอบ ผมก็จะไม่ใส่เงานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วแต่นะครับบางคนชอบแบบไหนก็เลือกใช้ให้มันเหมาะสมกับตัวเรานะครับแต่ว่าปกติแล้วนะครับถ้าผมใส่ stroke ใส่ขอบสีขาวๆสีดำนะครับผมจะไม่ใส่ shadow มันนะครับเพราะว่าถึงใส่ไปก็มองไม่เห็นนะครับเนาะ ตัว shadow มันก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งเวลาถ้าเพื่อนๆใส่เนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ตัว stroke นะครับมันจะทำให้ตัวหนังสือของเพื่อนๆเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะฮะ เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ นะครับเนาะแล้วก็ เวลาเราเลื่อนนะครับเนี่ยฮะ เพื่อนก็สามารถย่อขยายได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนมาไว้ตำแหน่งที่เราต้องการอยากจะวางไว้เลย นะครับก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใส่ตัวหนังสืออย่างง่ายเลยที่ผมมาสอนให้กับเพื่อนๆเนาะส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ประมาณนี้แหละครับ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายเลยเนาะ โอเคนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ ผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับหรือว่าอยากให้ผมสอนอะไรเกี่ยวกับเรื่องต่อๆเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับถ้าผมมีความรู้นะครับเนาะก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ